สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิกุลโครเชต์นะคะ ก็เอาเสื้อนะคะ ใส่ซัมเมอร์หน้าร้อนนี่นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เดินทางมาถึง 50% แล้วนะคะ ในการถักนะคะ พิกุลโครเชต์นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ พิกุลก็จะทำเป็นกระดุมผ่าหน้านะคะ เห็นไหมคะ จะทำเป็นกระดุมผ่าหน้า 3 เม็ดนะคะ ด้านหน้า 2 ตัวดอก ด้านหลัง 2 ตัวดอกนะคะ ก็จะดูคับๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไซส์ของหุ่นนี้จะเป็นไซส์ที่ 36 นะคะ แต่ว่าตัวเสื้อนี้จะรอบอกที่ 32 ถึง 34 นะคะ ใส่ได้นะคะ ยืดถึง 34 นะคะ แต่ว่าบังคับใส่หุ่นนะคะ ได้ถึง 36 นะคะ ก็เอาผลงานนะคะ ซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ เป็นเกาะอกนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเกาะอกอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นครอปนะคะ เดี๋ยวว่าจะทำสายนะคะ ขึ้นไปแล้วก็มีระบายตรงชายนะคะ เล่นลูกเล่นนะคะ น่ารักน่ารัก ใส่เที่ยวทะเลนะคะ ใส่ซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ สวยไหมคะ สีม่วงพาสเทล light แบบถักแบบไร้สีนะคะ ไร้โทนสีมานะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เป็นน้ำจิ้มค่ะ ไว้รอชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ